คุกและคงรอลุงพลอายคงรอลุงพลอายคุกรอลุงพลอายชิบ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  อาชีพหายอาชีพหาย ชิบหายชิบชิบชิบหายหายไปแล้วพี่นี่ไปแล้วเด้ออยู่ไม่ได้นี่ก่อนนะเธอปกปิดอยู่หลายวันดันไปเจอเส้นผม เครื่องจับเท็จและพากันล่มจม เครื่องจับเท็จและพากันล่มจมยังโชคดีที่ผม ได้ร้องเพลงเต่างอย คุกคงรอลุงพลอายคงรอลุงพลอายคุกรอลุงพลอายชิบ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  ชิบหาย ชิบหาย ชิบหายชิบชิบชิบหายไม้สารมาถึงลุงพลก็ถอย หนีไปแล้วอย่างไรร่องรอยหนีไปเรียบร้อยเรียบร้อยตามลม พร้อมป้าแตนและขู่ทุกระทม พร้อมป้าแตนและขู่ทุกระทมตำรวจต้องตรม คืนคมน้ำตาย้อย ข่าวชมพู่เราตามกันมานานรอวันที่ศาลจับผู้ร้ายให้ได้ ผ่านเป็นปีและที่ข่าวออกไป สมดังใจดังใจรอคอย ลุงพลหน้าง้อยต่อยตำถ้านี่ไม่ทันตำรวจจับไม่ปล่อย เรื่องความหวังพังลงลงลอย เรื่องความหวังพังลงลงลอยแฟนคลับเศร้าซอย ต้องหน้าหงอยกันหลายคน คุกและคงรอลุงพลอายคุกรอลุงพลอายคุกรอลุงพลอายชิบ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  ชิบหาย ชิบหาย ชิบหายชิบชิบชิบหายไม่มีแม่เงาและเขาคือลุงพล หนีไปแล้วกับป้าแตนสองคนตำรวจต้องวนตามคดีต่อไป คงจะหนีขึ้นเขาเหล็กไฟ คงจะหนีขึ้นภูเหล็กไฟเป็นคดีข่าวใหญ่ ที่หลอกคนไทยหลายคน